ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 7 สลับตัวคุณหนูไฮโซ ตอนที่ 134 ซูหว่านที่อยู่ภายในแคปซูลปฏิบัติการลืมตาขึ้นมาแล้วความเจ็บปวดรวดร้าวราวกับถูกรถเหยียบทับถึงได้ค่อยๆจางหายไป ลุกขึ้นมายืนยืดส้นยืดสายเป็นครั้งแรกที่ซูหว่านรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองนั้นสุดยอดจริงๆ แค่แค่แค่ คนบางคนที่ถูกลืมยืนอยู่ด้านข้างที่ถูกลืมบางคนไอขึ้นมาหลายครั้งอย่างรุนแรง ซูหว่านถึงได้รู้ตัวเย่ซินเย่ซินยืนมองตัวเองอยู่ไม่ไกล เธอมีเรื่องอะไรเหรอ ช้อนตาขึ้นมาเย่ซินเย่ซินไปทีหนึ่งซูหว่านถามขึ้นอย่างเย็นชาในโลกภารกิจต่างๆเธอสามารถแสดงเป็นคนได้หลายหลากแต่ภายในโลกแห่งความเป็นจริงนี้จริงๆแล้วซูหว่านเป็นคนที่เย็นชาคนหนึ่งก่อนที่จะพบกับซูรุ่ยเธอมักจะอยู่แต่ในโลกของตัวเองไม่มีเพื่อนฝูงและก็ไม่ต้องการเพื่อนอะไรแบบนั้น เย็นชาเสียจริง เย่ซินเย่ซินที่ยืนอยู่ด้านข้างถึงแม้จะอดไม่ได้แอบล้อเลียนในใจแต่สีหน้านั้นกลับแย้มยิ้มกว้างอย่างสดใสการฝึกซ้อมข้ามแผนกในปีนี้ฉันจะพาเธอกับติงเจียเจียเข้าร่วมด้วยกัน ติงเจียเจีย ซูหว่านได้ยินชื่อนี้ก็ขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อย ในห้วงกาลอวกาศที่สาบสูญเธอไม่มีเพื่อนฝูงแต่สำหรับคนที่อยู่ในแผนกไม่กี่คนและอันดับใกล้เคียงกันนั้นซูหว่านจำได้ ติงเจียเจียรูปลักษณ์หน้าตาแบบโลลิคอนน่ารักจิ้มลิ้มแต่กลับมีหุ่นราวกับปีศาจที่ทำให้คนอิจฉาคนนี้เป็นอสรพิษสาวสวยเป็นมืออาชีพในการหลอกล่อพระเอก แท้จริงแล้วสำหรับความสามารถในการปฏิบัติงานของติงเจียเจียซูหว่านนั้นก็เห็นดีด้วยเพียงแต่เธอทนไม่ได้ที่เห็นผู้หญิงคนนั้นเสียสติเพียงแค่เห็นผู้ชายหน้าตาดี ต้องรู้ก่อนว่าภายในห้วงกาลอวกาศที่สาบสูญนี้มีแผนกภารกิจเยอะมากทุกคนล้วนมีความเข้าใจในข้อมูลของคู่แข่งตัวเองแต่สำหรับติงเจียเจียที่มีจุดอ่อนเห็นได้ชัดแบบนี้ก็ง่ายต่อการจะถูกคัดออกในการแข่งขันรอบคัดเลือกนี้ เห็นซูหว่านขมวดคิ้วเย่ซินเยเวินก็รู้ว่าซูหว่านกังวลใจอะไร เธอเดินออกไปข้างหน้าหนึ่งก้าวยกมือขึ้นจะไปตบบ่าซูหว่านแต่กลับถูกซูหว่านเบี่ยงหลบไปได้อย่างคล่องแคล่ว เย่ซินเย่ซิน อยู่ดีๆก็รู้สึกเสียใจทำอย่างไรดี อะแฮม หลังจากกระแอมไอทีหนึ่งแล้วเย่ซินเย่ซินสีหน้ายังคงยิ้มแย้มมองไปที่ซูหว่าน ครั้งนี้ฉันจะกำชับติงเจียเจียให้ระวังเรื่องอากัปกิริยาจริงๆแล้วที่ฉันมารอเธอที่นี่ ก็เพราะอยากให้เธอช่วยคิดว่าจะรับมือกับสวีเช่อยังไงดี ครั้งนี้พวกเขาทางนั้นครั้งนี้ก็น่าจะเป็นสวีเช่อพาพวกฉีมู่กับอวินเซิงมาเข้าร่วมด้วย เพราะว่าดัชนีทองคำของทุกคนใช้งานไม่ได้สองคนนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าสวีเช่อนั้นน่ารำคาญมาก เธอก็น่าจะรู้ดี ในห้วงกาลอวกาศที่สาบสูญนี้สวีเช่ออยู่อย่างพิเศษมีอภิสิทธิ์ เพราะหลังจากใช้กล่องกลบฝังหัวใจแล้วพอสวีเช่อเข้าสู่โลกฝึกซ้อมแล้วก็ยังคงไม่มีหัวใจ เขาไม่มีความต้องการอะไรอีกเขาไม่มีจุดอ่อน วิธีการที่จะรับมือกับเขา ซูหว่านแบมือยักไหล่ไปทางเย่ซินเย่ซินอย่างรู้สึกลำบากใจถ้าฉันรู้ว่าจะรับมือกับเขายังไงฉันไม่มีทางมายืนอยู่ที่นี่เขาก็จะไม่มีชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ โอเคเอาเถอะ เย่ซินเย่ซินได้ฟังคำตอบของซูหว่านแล้วถึงแม้ว่าเธอจะรู้ว่าจะเป็นแบบนี้แต่ส่วนลึกในใจก็ยังคงผิดหวังอยู่เล็กน้อย งั้นฉันไม่รบกวนเธอแล้ว อีกอย่างติงเจียเจียรอใช้แคปซูลหมายเลข3อยู่ ฉันรู้แล้ว ซูหว่านพลางพยักหน้าพลางเดินออกไปจากห้องปฏิบัติการเธออยู่ในโลกนี้ได้บอกกับซูรุ่ยในโลกก่อนหน้านี้แล้วว่าครั้งนี้เธอจะเปลี่ยนไปใช้ห้องปฏิบัติการหมายเลข2ดังนั้นการออกจากที่นี่นั้นซูหว่านไม่ได้รู้สึกร้อนอกร้อนใจอะไรแม้แต่นิดเดียว แค่เพียงคิดว่าอีกหน่อยในแต่ละโลกจะสามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกับซูรุ่ยได้ไม่ต้องไปอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วคนเดียวสีหน้าเย็นชาเป็นน้ำแข็งของซูหว่านนั้นก็ปรากฏความอ่อนโยนที่หาได้ยากออกมาอย่างห้ามไม่ได้ ที่หน้าประตูติงเจียเจียและซูหว่านเดินเฉียดไหล่กันไปเมื่อสังเกตเห็นริมฝีปากของซูหว่านคล้ายกับจะยิ้มแต่ก็ไม่ยิ้มติงเจียเจียที่เพิ่งเดินมาถึงประตูก็สะดุดขาเกือบล้มที่หน้าประตู โอ้โอเมื่อครู่ฉันจะต้องตาฝาดไปแน่เลย ซูหว่านยิ้มเป็นด้วย ไม่ใช่แน่ไม่มีทางแน่ ติงเจียเจียส่ายหัวไปมาเธอคุ้นเคยกับการยกข้อมือขึ้นมาดูภารกิจใหม่บนเครื่องมือสื่อสารที่ทำประจำช่วงนี้น่าเบื่อจริงคนหล่อในโลกภารกิจหากไม่ใช่พวกโง่ปัญญาอ่อนก็เป็นพวกโรคจิต ได้ยินมาว่าทางนั้นมีคนใหม่ที่ดุดันเข้ามาหล่อเด็ดเผ็ดมันเหลือเกินทำไมฉันไปมาตั้งหลายมิติแล้ว ไม่เคยเจอเขาเลยสักครั้งกัน คราวหน้าต้องตั้งพิกัดไว้ที่เขาเลยไหมจะดีหรือไม่ดีนะดีนะ ในตอนที่ติงเจียเจียกำลังคิดว่าจะกำหนดพิกัดคนใหม่คนนั้นหรือเปล่าอยู่นั้นสำนักงานใหญ่แผนกฟื้นฟูเขตแดนเครื่องจับพิกัดที่ซูรุ่ยเพิ่งซื้อมาใหม่ก็เริ่มส่องแสง เตือนว่าซูหว่านกำลังเข้าสู่ภารกิจ ซูรุ่ยยิ้มออกมาเดินเข้าไปที่ห้องปฏิบัติการของตัวเองอย่างไม่ลังเลห้องหมายเลข11ลำดับของเขาหยุดอยู่ที่ตำแหน่งนี้มาตลอด เพราะตอนนี้คะแนนรวมทั้งหมดสำหรับเขาแล้วไม่มีความหมายอะไร ในตอนที่ซูรุ่ยเข้าสู่แคปซูลปฏิบัติการปิดตาเชื่อมต่อกับโลกภารกิจนั้นพลันห้องปฏิบัติการหมายเลข11ของเขานั้นก็ถูกเปิดออก เห็นแคปซูลที่ค่อยๆปิดตัวลงอวินเซิงไม่ได้ที่จะหัวเราะแค่นพูดออกมามาช้าไปก้าวหนึ่ง ในระหว่างที่พูดก็ก้มลงมองกองข้อมูลที่ซ้อนกันอยู่ปึกหนึ่งที่สำเนามาจากสวีเชอร์นี่เป็นเอกสารเกี่ยวกับหัวกะทิแผนกอื่นๆถึงแม้จะไม่รู้ว่าทำไมพี่เชิดถึงบอกให้เอาเอกสารเหล่านี้ส่งให้กับซูรุ่ยแต่เห็นซูรุ่ยเข้าไปในแคปซูลภารกิจแล้วอวินเซิงก็ทำได้เพียงหมุนตัวจากไป ในแผนกฟื้นฟูเขตแดนทั้งหมด ไม่มีใครรู้สาเหตุว่าในตอนแรกสวีเช่อถูกใจซูรุ่ยเพราะอะไรอวินเซิงเองก็เหมือนกับคนอื่นๆไม่รู้ว่าซูรุ่ยนั้นมีดัชนีทองคำที่เป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งซึ่งคนอื่นไม่มี ตั้งแต่เกิดสภาพจิตใจและความสามารถของซูรุ่ยตั้งแต่เกิดก็แข็งแกร่งมากกว่าคนอื่นความสามารถในการรับรู้นั้นพุ่งทะลุเพดานนี่ก็เท่ากับว่าไม่ว่าเขาจะเข้าสู่ห้วงมิติไหนไม่ว่าคนที่เขาจะต้องหาตัวจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเป็นแบบใดขอเพียงแค่เขาจำคลื่นวิญญาณของคนคนนั้นได้เขาก็จะสามารถหาคลื่นจิตใจและหาตัวคนนั้นได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นแม่ทัพซูในครั้งนี้ก็ถือว่าเล่นตุกติกแล้วและการฝึกข้ามแผนกสวีเชอร์ก็วางแผนใช้ซูรุ่ยใช้ไพ่เด็ดที่ซ่อนไว้ ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 7 สลับตัวคุณหนูไฮโซ ตอนที่ 135 ในโลกภารกิจ ซูหว่านถูกคนปลุกอย่างแรงให้ได้สติ ซูหว่านส่งข้อสอบการบ้านได้แล้ว เสียงผู้หญิงที่ฟังดูอ่อนเยาว์แฝงด้วยความขี้ขลาดดังขึ้น หืม สติการรับรู้ของซูหว่านค่อยๆฟื้นขึ้นมาการบ้านนี่มันอะไรกัน เธออดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นนวดขมับที่รู้สึกแย่ตามการกระทำของเธอสิ่งที่ปรากฏต่อสายตาของเธอก็ค่อยๆ เด่นชัดขึ้นมาซูหว่านถึงเพิ่งได้รับรู้ว่าตัวเองนั่งอยู่ในห้องเรียนที่สะอาดและเป็นระเบียบที่นั่งให้ห้องเรียนนั้นมีเยอะมากแต่ส่วนใหญ่นั้นว่างเปล่า ซูหว่าน ยังคงเป็นผู้หญิงเมื่อสักครู่รอบนี้นำเสียงของเธอยิ่งเพิ่มความระมัดระวังเข้าไปใหญ่เธอไม่สบายหรือเปล่าต้องให้ฉันพาไปส่งห้องพยาบาลไหมไม่งั้นฉันจะไปตามอาจารย์เวิร์นมาให้ ไม่ต้องหรอก ซูหว่านส่ายหน้าสายตาแอบตรวจสอบจ้องมองไปยังคนที่สวมชุดนักเรียนสีฟ้าเบื้องหน้าผู้หญิงที่ใส่แว่นหนาเต๋อ เธอน่าจะชื่อว่าสวีนัวเป็นหัวหน้าห้องของห้องนี้ สมองของเจ้าของเดิมเพราะเมื่อคืนเมาทำให้ตอนนี้ยังคงสับสนวุ่นวายดีที่ก่อนซูหว่านจะปฏิบัติภารกิจได้ศึกษาเรื่องราวในภารกิจในโลกนี้มาบ้างเรื่องราวภารกิจในโลกนี้ง่ายมากเรื่องเกิดที่โรงเรียนผู้ดีแห่งหนึ่งจริงๆไม่เกี่ยวอะไรกับโรงเรียนเลยเจ้าของของซูหว่านนั้นเป็นดาวที่รับรู้ทั่วไปของโรงเรียนนี้แน่นอนดาวในโลกภารกิจล้วนแล้วแต่เอาไว้ใช้ร่วมสงคราม ในฐานะที่เป็นดาวของโรงเรียนแน่นอนว่ารอบข้างซูหว่านต้องมีผู้ปกป้องอยู่ไม่น้อยแฟนของเธอไม่สิ ตอนนี้บางทีอาจจะเรียกว่าแฟนเก่า หลัวอวีแฟนเก่าของซูหว่านหลัวอวีเป็นพระเอกของโลกใบนี้เขาเป็นนักเรียนหัวกะทิคนหนึ่งเป็นนักเรียนหัวกะทิหัวดีที่ทั้งสูงทั้งหล่อทั้งฐานะรวยทั้งและหล่อเป็นนักเรียนหัวกะทิที่ทั้งเท่และทั้งเต็มไปด้วยอำนาจคนหนึ่ง เดิมที่ซูหว่านและหลัวอวีทั้งสองคนก็ถือว่าเหมาะสมทั้งหน้าตาและฐานะเหมาะสมราวกับกิ่งทองใบหยกแต่ว่าในเทอมทีที่แล้วภายในโรงเรียนทีที่ชื่อว่าโรงเรียนเฟิงเหิงกุ้ยจูพลันก็รับนักเรียนใหม่เป็นการพิเศษจากด้านนอกเข้ามา นักเรียนพิเศษเดิมทีก็จะคือไอ้เหลือขอเด็กเนิร์ดและคำสรรพนามเรียกอื่นๆพวกเขาที่ของพวกชนชั้นสูงอยู่ภายในโรงเรียนชนชั้นสูงนั้นที่ไม่ถูกยอมรับในการมีตัวตนอยู่ของพวกเขาแต่ในครั้งนี้นักเรียนที่รับมาเป็นพิเศษนั้นไม่เหมือนกัน เด็กผู้หญิงที่รับมาเป็นพิเศษชื่อเจียงโยไม่เพียงแต่หน้าตาสวยเด่นยิ่งแต่ยังมีวิชาศิลปะป้องกันตัวที่เก่งกาจตามที่ได้ยินมาเนื่องจากเธอเคยเป็นสตันแมนให้กับดาราคนดังถึงได้ถูกดาราคนนั้นแนะนำมาให้เข้าโรงเรียนแห่งนี้ทั้งค่าเทอมค่าที่พักล้วนแต่ฟรี การมาถึงของเจียงโย ทำให้บรรยากาศภายในของโรงเรียนนั้นเปลี่ยนไป ขอแค่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งตีกันก็จะมีเจียงโยไปปรากฏตัวอยู่ด้วย ขอแค่มีการรังแกคนที่อ่อนแอว่าที่นั่นก็จะมีเจียงโยคอยช่วยเหลือ ขอแค่มีหมาแมวจรจัดอะไรเทือกนั้นก็จะมีรอยยิ้มอันดีงามของนางเอกอยู่ที่นั่นด้วย สรุปว่าเธอเป็นแสงสว่างเธอเป็นไฟฟ้าเธอเป็นตำนานของเฟิงเหิง แค่เวลาเพียงเทอมเดียวเจียงโยก็สร้างชื่อเสียงขึ้นมาในโรงเรียนแห่งนี้และถูกผู้ชายหลายคนที่โปรไฟล์ดียกย่องให้เป็นนางฟ้าคนใหม่ แน่นอนหลัวอวีในเวลานี้ก็ชื่นชมเจียงโยอยู่เป็นอันมากถึงขนาดหลังจากเลิกกับซูหว่านแล้วหลัวอวีก็รีบเปิดตัวตามจีบเจียงโย แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เป็นเพราะความขัดแย้งกันของซูหว่านและเจียงโย แท้จริงนั้นภูมิหลังของโลกใบนี้ถึงแม้ว่าเรื่องจะเกิดในโรงเรียนแต่ทั้งหมดนี้เรื่องโดยหลักกลับเกิดที่บ้านตระกูลซู ในเมืองดีตระกูลซูก็ถือเป็นตระกูลผู้รากมากดีพ่อของซูหว่านซูไห่เฉิงประกอบกิจการภัตตาคารอาหารทะเลในตอนนี้กิจการของตระกูลซูไม่เพียงแต่อยู่ในธุรกิจอาหารเครื่องดื่ม แต่ยังแผ่ขยายไปถึงธุรกิจค้าปลีกและแฟรนไชส์ห้างสรรพสินค้า และภรรยาของซูไห่เฉิงเหวินซูเป็นบุตรีของตระกูลมีชื่อเสียงในเมืองดีในตอนที่ทั้งคู่ยังวัยรุ่นล้วนแต่เป็นจิตอาสาที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมอีกทั้งเคยเป็นครูอาสาในพื้นที่ห่างไกลและทั้งสองคนก็รู้จักและพบรักกันในตอนนั้น ในเวลาต่อมาทั้งสองคนก็แต่งงานกันที่นั่นแต่งงานได้ไม่นานก็มีซูหว่านออกมาเนื่องจากสุขภาพของเหวินซูไม่ค่อยดีมาตลอด เพื่ออนาคตของภรรยาและลูกสาวซูไห่เฉิงตัดสินใจพาภรรยาและลูกสาวออกจากพื้นที่ห่างไกลกลับมายังเมืองดีหางานทำและหลายปีผ่านไปจากการที่ขยันขันแข็งไม่หยุดพักในที่สุดก็มีวันนี้ทั้งร่ำรวยและมีฐานะทางสังคม เนื่องจากสามีภรรยาทั้งสองมีแค่ซูหว่านคนเดียวหลายสิบปีมานี้ทั้งสองคนเอ็นดูลูกสาวคนนี้มากเป็นพิเศษนี่ทำให้เจ้าของร่างนี้มีนิสัยเสียไม่น้อยหยิบหย่งเอาแต่ใจโรคคุณหนู นิสัยเสียเหล่านี้จะว่าเป็นมากก็มากเป็นน้อยก็น้อยแต่เนื่องจากตั้งแต่เล็กก็มีคนรอบข้างเอ็นดูเจ้าของร่างเองก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองมีข้อเสียอะไรเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งวันหนึ่งนางเอกตัวเด่นเจียงโยปรากฏตัวขึ้น ชีวิตของซูหว่านทั้งหมดก็ถูกรัศมีบดบังจนมิด ที่แท้เจียงโยที่มาจากหมู่บ้านชนบทนั้นก็มาที่เมืองดีเพื่อตามหาญาติ เรื่องทั้งหมดนี้ก็ต้องเริ่มจากภูมิหลังของเจียงโยตั้งแต่เด็กก็เกิดมาในครอบครัวที่มีแม่เลี้ยงเดี่ยวถูกเลี้ยงดูมาโดยแม่ที่ขยันขันแข็งในปีนั้นที่เจียงโยอายุได้8 ขวบเพื่อให้เธอได้เรียนหนังสือแม่ของเจียงโยเจ้าเหมยก็พาเธอย้ายมายังตำบลเล็กในเมืองสองแม่ลูกเช่าอยู่บ้านหลังเล็กที่หลังคารั่วหลังหนึ่งเจ้าเหมยต้องทำงานทั้ง5 งานตั้งแต่เช้ายันเย็นจึงจะมีเงินมาใช้จ่ายค่าเล่าเรียนและค่าจิปาถะประจำวันของทั้งคู่ เป็นแบบนี้มานานหลายเดือนหลายปีสุขภาพร่างกายของเจ้าเหมยก็ทรุดลง และในตอนนั้นเองเจียงโยก็อายุได้10 ขวบแล้ว ตามจริงที่เจียงโยอาศัยอยู่ที่ตำบลในเมืองนี้9 ปีมาแล้วเธอมักจะแอบไปเก็บขยะขายแลกเงินและก็ในตอนนั้นเจียงโยก็ได้รู้จักกับเซียวฉี่และเซียวหวีนอวีสองพี่น้องพ่อของทั้งสองคนเดิมทีเป็นนักเลงหัวไม้อยู่ในท้องที่แต่ในครั้งหนึ่งที่กำลังมีเรื่องกันถูกคู่แค้นฟันตายนับแต่นั้นเป็นต้นมา เซียวฉี่และเซียวหวีนอวีก็ถูกอุปการะเลี้ยงดูโดยครูศิลปะการต่อสู้ตั้งแต่เด็กก็ใช้ศิลปะการต่อสู้ที่มีเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแน่นอนว่าเจียงโยเองก็ตามเซียวฉี่เรียนรู้วิชามากมาย จนกระทั่งเจ้าเหมยล้มป่วยลงโรงพยาบาลแจ้งว่าร่างกายของเจ้าเหมยในตอนนี้ถ้าอยากจะให้ดีขึ้นก็ต้องทำการผ่าตัดเปลี่ยนไตและการผ่าตัดนี้ไม่เพียงแต่ต้องหาไตที่เข้ากันได้แต่ยังต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลเป็นค่ายารักษาอีกด้วยเจียงโยอับจนหนทางไปหาพี่น้องเซียวให้ช่วยเหลือเซียวฉี่ให้เจียงโยยืมเงินก้อนหนึ่งและยังช่วยเธอหางานเป็นสตันต่อสู้แมนให้อีกด้วย เจียงโจได้เงินมาก้อนหนึ่งอย่างลำบากเพียงพอต่อการจ่ายเงินค่าโรงพยาบาลในงวดแรกในตอนนี้เองที่โรงพยาบาลบอกว่ากรุ๊ปเลือดของเธอและเจ้าเหมยไม่ตรงกัน ดังนั้นเธอไม่สามารถเปลี่ยนไตของเธอกับเจ้าเหมยได้ ในตอนนี้เองเจ้าเหมยที่อยู่ระหว่างความเป็นความตายในที่สุดก็ร้องให้เล่าเรื่องราวความจริงให้เจียงโยได้รับรู้ที่แท้เจียงโยไม่ใช่ลูกแท้ๆของตัวเอง ในตอนนั้นที่สถานรักษาพยาบาลในชนบทเจ้าเหมยและเหวินซูคลอดลูกวันเดียวกันทั้งสองคนยังคลอดลูกสาวเหมือนกัน ในตอนนั้นเนื่องจากเหวินซูร่างกายอ่อนแอพอคลอดลูกเสร็จก็เป็นลมไปเจ้าเหมยอาศัยตอนที่คนทำคลอดไม่อยู่ทำการสลับตัวเด็กหญิงทั้งสอง ในตอนนั้นเธอเห็นแก่ตัวเป็นอย่างมากสามีของเธอเพิ่งเสียชีวิตได้ไม่นานเธอเกรงว่าตัวเองจะเลี้ยงลูกตัวเองไม่รอด ดังนั้นจึงได้บังเกิดความคิดแปลกประหลาดขึ้น จนกระทั่ง2 เดือนผ่านไปเจ้าเหมยรู้สึกผิดซูไห่เฉิงทั้งครอบครัวก็ย้ายไปแล้ว เจ้าเหมยหลายสิบปีมานี้รู้สึกว่าเธอติดค้างเจียงโยมาโดยตลอดเธอพยายามทำทุกวิธีทางให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเจียงโยน่าเสียดายที่ท้ายที่สุดสุขภาพร่างกายของเธอก็ล้มป่วยลงไปก่อน เจ้าเหมยในท้ายที่สุดก็ไปถึงกระบวนการผ่าตัดแต่เธอก็ทิ้งเบาะแสบางอย่างและรูปภาพภาพหนึ่งเอาไว้สั่งความให้เจียงโยไปที่เมืองดีเพื่อหาพ่อแม่ที่แท้จริงในขณะเดียวกันก็ต้องช่วยดูแลลูกสาวของเจ้าเหมยด้วย เจียงโยก็เอาคำสั่งเสียของแม่ที่เลี้ยงดูและการตัดสินใจที่จะตามหาญาติมายังเมืองดีและผ่านอุปสรรคมาหนหนึ่งในที่สุดเธอก็หาพ่อและแม่ที่แท้จริงจนเจอ แต่เพียงแค่คืนเดียวเจียงโยก็เปลี่ยนจากสาวบ้านนอกเป็นคุณหนูใหญ่ตระกูลซู และซูหว่านในคืนเดียวก็ตกจากสวรรค์ลงสู่นรก ถึงแม้ว่าสองสามีภรรยาลึกๆแล้วเกลียดและโทษเจ้าเหมยแต่เด็กนั้นไม่มีความผิดหลายปีมานี้พวกเขานั้นล้วนแล้วแต่ให้ความรักกับซูหว่านไปมาก ดังนั้นสุดท้ายแล้วสองสามีภรรยาก็ไม่ได้ให้ซูหว่านออกจากตระกูลซูไปแต่ให้ทั้งสองคนนับถือกันเหมือนพี่สาวน้องสาว จากคุณหนูโดยกำเนิดเปลี่ยนเป็นคุณหนูกาฝากซูหว่านภายในใจนั้นตกต่ำลงเหลือคณาเธอที่จิตใจว้าวุ่นเริ่มดื่มสุราเริ่มโดดเรียนเวลาเนิ่นนานไปความรักระหว่างเธอและหลัวอวีก็ยิ่งจืดจางลงรอจนกระทั่งซูหว่านได้สติจะกลับไปคว้าคืนมาหลัวอวีก็ถูกเจียงโยที่เข้มแข็งถูกทำให้หวั่นไหวไปเสียแล้วและก็เลิกกับซูหว่านโดยไม่ลังเลเริ่มเปลี่ยนไปตามจีบเจียงโย ตอนนี้เป็นวันที่ 5 ของการที่ซูหว่านถูกหลัวอวีทิ้งหลายวันมานี่เนื่องจากอกหักเจ้าของร่างมักจะมาหมายทุกคืนและเหล่าเพื่อนร่วมห้องล้วนรู้ถึงเรื่องทางบ้านของเธอและยิ่งกว่านั้นรู้เรื่องที่เธอถูกหลัวอวีทิ้งเห็นเธออารมณ์ไม่ดีไม่มีใครกล้ามารบกวนเธอก็จะมีเพียงแต่หัวหน้าห้องสวีนวดที่ความรู้สึกช้าและไร้เดียงสาเท่านั้นถึงกล้าให้ซูหว่านในตอนนี้ส่งการบ้าน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ